สวัสดีครับ ผม vinz fullPacker นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำหมอนสำหรับแคมปิ้งครับ ซึ่งหลายคนก็มีหมอนในดวงใจนะฮะ อาจจะชอบเป็นผ้า cotton อาจจะชอบเป็นผ้า โพลีเอสเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าวันนี้ฮะผมมี หมอนที่เรียกได้ว่าขนาดเล็กที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แล้วนะครับ หมายถึงตอนพับเก็บนะครับ มันเล็กมากๆนะครับ นี่เลยครับ เป็นหมอนของ naturehike นะครับ เป็นรุ่น Aero Pillow นะครับ ซึ่งนี่ครับ นี่คือแพ็คของเขา เนี่ยฝ่ามือผมนะครับ เล็กม้วนเล็กนิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็มีวาล์วสำหรับเป็นวาล์วที่เป่าลมเข้าไปง่าย แล้วก็ไม่ปล่อยลมออกมาเองนะครับ จนกว่าเราจะเปิดวาล์วใหญ่ พอเปิดฝาวาล์วใหญ่ออกมาปุ๊บลมจะออกทีเดียวเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งบีบไล่ลมออกนะครับ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ไปเที่ยวแคมปิ้งเนี่ยต้องใช้หมอนด้วยเหรอ บางคนอาจจะเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาหนุนทำเป็นหมอนนะครับ แต่ว่าที่จะมาแนะนำหมอนเนี่ยคือการไปเที่ยวแคมปิ้งแล้วมันมีอุปกรณ์ที่มัน อำนวยความสะดวกเราแบบสบายๆครับ มันจะค่อนข้างจะไม่บั่นทอนเราเวลาเราไปเดินป่าเหนื่อยๆนะครับ แล้วเราได้พักผ่อนเต็มที่ สูดกลิ่นธรรมชาติได้เต็มที่นะครับ เสพอารมณ์ตอนอยู่กับธรรมชาติได้เต็มที่ ผมก็เลยมีแนะนำตัวนี้ครับ หมอน naturehike เป็นหมอนเป็นผ้ากึ่งพลาสติกนะครับ เหมือนผ้าโพลีเอสเตอร์ แต่เป็นตัวค่อนข้างจะนุ่ม แล้วตัวนี้เป็นวาล์วแบบ3ระดับครับ เป็นวาล์วแบบปลดง่าย เวลาเป่าลมไม่ออกนะฮะ เปิดฝาอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราเป่า ปล่อยลมออก มันก็จะลมออกได้ง่ายและเร็วมากครับ ที่แนะนำตัวนี้เพราะว่าเวลาบรรจุภัณฑ์มันแพ็คออกมา มันเหลือเท่ากำปั้นเนี่ยครับ มันเล็กนิดเดียวเหมาะสำหรับท่องเที่ยวได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วเวลาเป่าก็ใช้ลมน้อยนะฮะ ไม่ปวดหัว ใช้แค่เต็มลมหายใจเราแค่3รอบ 3 ครั้ง 1 2เนี่ยฮะเรียบร้อย 3 ครั้ง ก็จะได้หมอนในระดับที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาหมอนแคมปิ้งดีๆสักใบนะครับ หมอนรุ่นนี้ผมแนะนำเลยครับ รับรองคุณจะ feel luxury เวลาคุณอยู่ในป่าทันที แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะครับ